วันนี้มีธุระมาประชุมที่จังหวัดอยุธยาก็เลยถือโอกาสพักค้างหนึ่งคืนเป็นการพักผ่อน เจอที่พักสวยเงียบสงบอยู่ติดริมแม่น้ำแล้วก็มีร้านกาแฟในบ้านด้วยดีงามมาก ไปกินอาหารเย็นกันที่ตลาดหน้าองค์การของยังขายเยอะเหมือนเดิม ส่วนตอนเช้ากินต้มเลือดหมูหน้ารีสอร์ทอร่อยมากอันนี้อยากแนะนำวันศุกร์พี่ลูกชิ้นกับพี่เอ็มมาประชุมด้วยกันที่โรงแรมแคนเทอรี่จังหวัดอยุธยา และวันเสาร์พวกเราตั้งใจจะไปดูเครื่องชงกาแฟที่รังสิตก็เลยคิดกันว่าค้างที่นี่หนึ่งคืนดีกว่า ที่พักของเราวันนี้ชื่อชมจันทร์คาเฟ่อยุธยาแอนด์รีสอร์ทเป็นทั้งที่พักแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย ที่พักจะเป็นสไตล์บ้านไม้สีขาวแนวย้อนยุคแบบที่เราชอบ ราคาที่พักคืนละ 800 บาทไม่มีอาหารเช้าแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ บริเวณรอบๆนี้ก็คือมีร้านอร่อยเยอะมาก บ้านชมจันทร์จะมีที่พักแค่ 3 ห้องถ้าใครอยากมาพักแนะนำให้โทรมาสอบถามก่อนนะคะ ไม่งั้นอาจจะเต็มได้ อาหารเย็นเราจะมากินกันที่ตลาดหน้าองค์การเวลามาเที่ยวจังหวัดอยุธยาทีไรต้องมากินที่นี่ตลอดกินเยอะมากมีตลาดดีๆร้านอร่อยทั้งนั้นแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยใครมาเที่ยวจังหวัดอยุธยาแนะนำตลาดนี้เลย ถ้าเราเดินมาท้ายตลาดจะมีร้านอาหารให้นั่งกินนะคะ ร้านที่ลูกชิ้นมาบ่อยๆนี่ก็คือโกะข้าวต้มอาหารที่สั่งมากินวันนี้ก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงผัดขนงหมูกรอบแล้วก็ยำรวมมิตร อาหารร้านโกะข้าวต้มอร่อยแล้วก็ราคาถูกเริ่มต้นที่ 40-50 บาท พวกเมนูผัดผักนี่คือเด็ดเลยนะคะ ผัดมาได้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมกระทะ และก็ได้สั่งกุ้งอบวุ้นเส้นร้านข้างๆมากินด้วยนะคะ จิ้มคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็คืออร่อยอิ่มแล้วเดี๋ยวไปเดินซื้อของกันต่อแวะร้านผลไม้พี่ลูกชิ้นชอบกินมะม่วงส่วนพี่เอ็มชอบกินส้มโอก็เลยซื้อมา2อย่างส้มโอถาดใหญ่มากนึกว่าราคาเป็นร้อยที่ไหนได้65 บาทผ่านไส้กรอกร้านนี้คือเต่งตึงน่ากินมากก็เลยสั่งมาเป็นแบบหมูล้วนรสเปรี้ยว เวลาซื้อไส้กรอกจะชอบกินแบบเปรี้ยวนะคะเพราะเอาไปกินคู่กับผักกับพริกอะไรแบบนี้มันจะแซ่บดีพี่เอ็มเจอของชอบอีกแล้วก็คือข้าวแตนเขาจะมีน้ำตาลเคี่ยวราดด้านบนคุยไปคุยมาพ่อค้าเป็นคนบ้านเดียวกันนะคะ จังหวัดอ่างทองพี่ลูกชิ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดเนี้ยจริงๆ ชื่อว่าอะไรเวลามาก็จะจับ GPS มาที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์อยุธยา ถ้าใครรู้ชื่อตลาดก็เม้นมาบอกกันได้นะคะ จะได้มาเที่ยวกันถูกตลาดที่นี่มีขายทุกวันนะคะ จะเริ่มเปิดร้านกันประมาณ4 โมงเย็นตัดภาพมาที่ตอนเช้าจะบอกว่าอากาศเมื่อคืนนี้ก็คือหนาวมาก ไม่รู้ว่าช่วงนี้คือฤดูอะไรเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนแต่ว่าวันนี้ก็คือหนาวสุดๆเลยของพี่เอ็มสั่งเป็นคาปูร้อนส่วนลูกชิ้นสั่งเป็นกาแฟ dirty นะคะ ถึงแม้อากาศจะหนาวแต่เราก็สามารถกินกาแฟเย็นได้ รู้สึกว่ากาแฟหอมละมุนมากรสชาติเนี้ยเหมือนไปกินที่เชียงใหม่ก็เลยสอบถามเจ้าของที่พักที่เขาชงกาแฟให้เราทานว่าใช้กาแฟอะไร พี่เขาใจดีมากบอกหมดเลยว่าใช้กาแฟอะไรคั่วกลางคั่วเข้มแล้วก็ชงกาแฟให้เราชิมหลายสูตรเลย วันนี้นอกจากได้ความอร่อยแล้วก็ยังได้ความรู้อีก ขอบคุณพี่จากบ้านชมจันทร์มากๆเลยนะคะ มีโอกาสจะแวะมาพักอีกแน่นอน ก่อนกลับก็ขอไปยืนแถวหน้าระเบียงแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นปริศนา พูดถึงหนังเรื่องปริศนาถ้าเราอายุใกล้กันเนี่ยก็คือต้องรู้จักแน่นอน อาหารเช้าเรามากินต้มเลือดหมูกันที่หน้าวัดวงคอง อันนี้เจ้าของที่พักแนะนำมา ไม่มีชื่อร้านแต่ที่สังเกตได้เลยคนเยอะมากแบบนี้ต้องอร่อยแน่นอนเราไปเที่ยวที่ไหนก็จะดูคนเป็นหลักนะคะ ถ้าร้านไหนมีคนเข้าเยอะๆเนี่ยร้านนั้นต้องอร่อย ชิมน้ำซุปไปคำแรกหอมกลมกล่อมมากอร่อยจริง เวลากินต้มเลือดหมูเราจะชอบเอาพริกน้ำปลาน้ำส้มมาปรุงใส่ถ้วยแยกรู้สึกว่ากินแบบนี้จะอร่อยกว่าปรุงในชามจะเอาพวกเครื่องในไปจิ้มน้ำจิ้มเหมือนกินจิ้มแจ่วนะคะแล้วก็ซดน้ำซุปหมูเด้งอร่อยมากกัดไปจะมีน้ำซุปฉ่ำอยู่ด้าน